โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะคะเปิดเผยตัวเลขนี้ค่ะบอกว่าเกือบจะ 60% ของอาวุธที่กองทัพเคียฟใช้ในการสู้รบกับรัสเซียได้รับการผลิตขึ้นในประเทศซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้เมื่อ 2 เดือนก่อนพร้อมกับบอกว่าในระหว่างสงครามนี้ยูเครนได้ก้าวมาถึงจุดที่เกือบ 60% ของอาวุธที่เรามีอาวุธที่มีอยู่ในมือทหารของเราผลิตขึ้นได้เองและเป็นอาวุธที่ทรงพลังพร้อมคุณสมบัติล้ำสมัยมากมายแล้วก็พูดไปถึงโครงการร่วมกับเดนมาร์กเพื่อผลิตอาวุธร่วมกันด้วยนะคะ เซเลนสกี้กับเจ้าหน้าที่ยูเครนคนอื่นๆเน้นย้ำมาเป็นเวลานานถึงการส่งเสริมการผลิตอาวุธภายในประเทศซึ่งถือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างหลักประกันด้านการป้องกันประเทศของตัวเองในอนาคต อย่างในเดือนกรกฎาคมค่ะผู้นำยูเครนได้เรียกร้องให้รัฐบาลที่เพิ่งผ่านการปรับคณะรัฐมนตรีเร่งดำเนินมาตรการเพื่อเพิ่มสัดส่วนกำลังการผลิตอาวุธภายในประเทศให้เกินกว่าระดับ 50% ตอนนั้นผู้นำยูเครนบอกว่าอาวุธที่ผลิตในยูเครนคิดเป็นประมาณสัก 50% ของอาวุธที่ใช้ในแนวหน้าและในปฏิบัติการอื่นๆซึ่งก็ถือว่าสูงที่สุดนะคะนับตั้งแต่ยูเครนได้รับเอกราชการปกครองจากการปกครองของสหภาพโซเวียตในปี 1991 โดยยูเครนมุ่งเน้นไปที่การผลิตโดรนและระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธอย่างหนักหน่วงของกองทัพรัสเซียที่ยังคงถล่มเมืองต่างๆของยูเครนต่อเนื่องขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายในยูเครนยังเน้นย้ำถึงการพัฒนาโดรนสกัดกั้นว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีราคาประหยัดในการรับมือกับการโจมตีทางอากาศของรัสเซียค่ะ